โอเคสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเกมไม่ใช่เกมจะเป็นโปรแกรมชื่อว่า META SOULMATE อันนี้ก็คือแบบเพิ่งลองมาเปิดครั้งแรกเลยนะ เห็นว่าเป็นโปรแกรมใหม่ เห็นเขาว่าจะมาท้าชนกับ VRoid จริงหรือเปล่า มาทำอวตารแข่งกับ VRoid เนี่ยเป็นไปได้เหรอ นะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันหน่อยนะสำหรับคนที่อยากจะทำตัวละครลง VR Chat ทำตัวละครลง VTuber ของตัวเองนะ ก็ลองดูได้นะครับกับ META SOULMATE โอเค เรามาลองดูกันต่อดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะกับโปรแกรมเนี้ยอันนี้เพิ่งลองครั้งแรกเลยสดๆร้อนๆตรงนี้จะมีเหมือน กด New Creation มันมี2ตัวละครให้เราเลือกเล่นนะที่ผมลองยังไม่ได้ลองดิผมเพิ่งเปิดนี่แหละเพิ่งเปิดเลย มีเซนนาแล้วก็จิโอแล้วก็บีบี้ บีบี้นี่ก็คือ เหมือนจะต้อง unlock ก็19 ดอลนะแพงเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย นะ แล้วก็มีตัวอะไรที่จะ coming soon ก็เดี๋ยวลองดูเป็นเซนนาก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวผู้หญิงผมสั้น เราจะมาดูว่า META SOULMATE ทำอะไรได้บ้าง character ค่อนข้างจะสวยอยู่เลยนะเนี่ย ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์นะครับ ก็ทำอะไรได้บ้างล่ะ ตรงนี้อะไรเนี่ย เปลี่ยนพื้นหลังเหรอ META SOULMATE ก็ตรงนี้ขอเปลี่ยนพื้นหลังก่อนแล้วกันเป็นสี ม่วง ม่วงทึมๆ ก็เหมือนกดคลิกขวานะครับ มันจะเป็นการหมุน viewport ตรงนี้นะฮะ ก็ดูน่ารักดีนะ แล้วก็เปลี่ยน background color ตรงนี้ได้ใช่ไหม ตรงนี้สามารถจะ import รูปนะครับ import รูปเข้ามาได้ด้วย อ๋อ ก็โอเคนะ มีการ import texture scale เหรอ texture scale ทำอะไรได้บ้าง คืออันเนี้ยสดๆร้อนๆ เพราะผมยังไม่ได้ลองทำอะไรกับมันเลย นะแล้วก็มีลายน้ำ META SOULMATE บังอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ เขาแบบไม่อยากจะให้เล่นอะไรมาก อันนี้ Membership มีสมัคร Membership ด้วยเดือนละกี่ดอลก็ไม่รู้ นะอันนี้เป็น shape หัวเนาะเราสามารถปรับให้หน้าน้อง หน้าเขานะครับ หน้าเจเขามีความ ละมุนกลมขึ้นมาได้นี่หน้าเหลี่ยม หน้าแบบ หน้าเหลี่ยมจริงด้วย นะ หน้าเหลี่ยมนี่เอามาทำ character จีบีน่าจะน่ารักนะเนี่ย แล้วก็นี่แบบนี้ แล้วแต่เราจะดีไซน์ตัวละครเรา อันนี้ พาราขอจะเลือกเป็น แบบ หน้ากลมๆหน่อยนี่ดูน่ารักขึ้นมาเยอะเลย แล้วก็จะมีปรับด้วยนะว่า cheekbone adjustment เท่าไหร่อ่ะอันเนี้ยเราปรับ manual ตรงนี้ได้ สำหรับคนที่ชอบ ซนนะ ใครเล่น The Sims มาก็จะได้เปรียบ อันนี้น่าจะเป็นแบบ jawline ก็คือ jaw คือกรามว่า เห็นชัดไหม อันนี้แบบขอแบบกลมๆ หน้ากลมๆประมาณนี้แล้วกัน แหลมนิดนึง ก็ ตัว viewport นี่เรา ทำอะไรได้บ้างอีกไหมเนี่ย Camera Reset อ๋อ กดไปที่ Face ก็คือ มันจะดูแค่เฉพาะหน้านะ แล้วก็มี Lighting ด้วย Lighting แสงแบบไหนนี่แสงแบบ Studio Light แสงแบบ Down Light แสงแบบสี ขอปรับเป็น Studio Lighting ก่อน น่าจะเห็นภาพชัดที่สุด ตรงหน้าผมพอใจแล้วต่อไปเป็นลูกตาก็ ขอแบบแบ๊วๆหน่อย ผมว่าลูกตามันน่าสนใจกว่าตัว อุ้ยน่ารักดีนะเนี่ย อันเนี้ยตานกฮูก เป็นแบบแตกต่างกับ VRoid ค่อนข้างจะเยอะนะ เราต้องมาดูว่าทำอะไรกับ โปรแกรมนี้ได้บ้าง อันนี้เป็นตาโต น่ารักดี มุ้งมิงนี่ตาแบบปูดปูดเป็นโปนตาห่าง มีให้เลือกหลายแบบ ก็ผมจะเลือกเป็น ตาแบบ นี้ละกันนี่ มีความน่ารักดีนะ ผมว่ามันดีไซน์มันเก๋ดี แต่ผมอยากจะให้ตามันเขาเรียกอะไรเข้ามาชิดจมูกอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ มันดูแบบใหญ่ก็ได้ ตาใหญ่ขึ้นมานิดนึง แล้วก็ vertical eye อันนี้เหมือนตาระยะของ ในตาใช่ไหมอันนี้ก็ลงมานิดนึงแล้วกัน น่าจะสวยกว่า อันนี้ความกว้าง ความสูง ประมาณนี้ โอเค vertical position อันนี้เป็นระยะของตาว่าจะอยู่ตรงไหน ก็ ประมาณกลางๆก่อน horizon นี่ไง horizon เข้ามาในหน้านิดนึง ประมาณนี้ นี่ โอเค ดูเป็นแบบ แม่สาวนกฮูก น่าจะใช้ได้ eyelash eyelash ก็คือ อะไรล่ะ ลองดูซิ eyelash รูปแบบขนตาเหรอ มีขนตายาวขนตาสั้นใช่ไหม นี่แล้วกันขนตายาวๆหน่อย นี่เราจะเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนสี เปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีอื่น ตรงไหนวะเดี๋ยวอาจเล่นไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวอาจจะเจอเปลี่ยนสี ear ตรงนี้ผมมันบังอ่ะ เส้นผมมันบัง มองไม่เห็น ขอไปทำผมโล้นกันได้ไหม ไม่มีผมโล้นเหรอตอนนี้ผมมีให้ เลือกไม่กี่ทรง มีให้เลือกไม่กี่ทรง ก็ เอาแบบไหนดีล่ะเนี่ยทรงเลือกน้อย อาจจะเป็นเพราะโปรแกรมเพิ่ง Early Access ด้วยแหละครับมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีทรงผมสวยๆเอานี้ก่อนละกันแมนๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาปรับใบหูกัน ขอเลือกเป็นยังไงดี อันนี้กันหูใหญ่ๆหน่อย แต่เดี๋ยวต้องปรับ ให้หน้ามันดูชิบินิดนึง ตรงจมูก จมูกแฟบไม่สวยจมูกยาวๆจมูกชี้โด่ง จมูกแบบธรรมดา ถ้าจมูกชี้โด่ง หน้ามันจะเสียเชฟไม่เอา จมูกแบบกลางๆแล้วกันนะครับ ประมาณนี้น่าจะได้แหละเมาส์เอาไลน์ ก็จะเป็นพวกรูปแบบปากขอบปากจู่ๆเลย ได้เหมือนพารานิดนึง นี่แล้วกันอ่ะจู่ๆเล็กๆโอเคต่อไปเป็น makeup makeup มันไปใส่ที่ eyelash ด้วยอ่ะอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย eyelash มันไปอยู่ใน makeup นี่แล้วกันดูอลังการงานสร้าง ขนตาหนาๆเนี่ยเปลี่ยนสีตาได้เราสามารถจะ import เป็นรูป texture ได้นะ export texture นี้ออกไป แล้วก็ไปแก้ไขใน Photoshop แล้วค่อยเอาเข้ามานะครับ ก็ นี่เลยแล้วกันตาแดงแบบนี้ hair style hair style hair style เอาเป็นอันนี้ดีที่สุด ต่อไปเป็น body นี่เราสามารถเปลี่ยน texture body ได้ก็เหมือน vroid เหมือน vroid สามารถปรับ saturation ได้ความ อะไรความสดของสีเหรอ option นิดหน่อย เราอยากให้ผิวมันแดงๆนิดนึงเลยปรับ sat โหดๆหน่อย skin tone เราสามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้ก็เป็นสีแบบขาวๆนี่แหละดีละ shape เอาไว้เป็น shape head size ก็ต้องหัวโตนิดนึงนะ เราจะทำตัวละครเด็กกัน bust size อันนี้ก็เป็นหน้าอก อกอึมอกเล็ก อ่ะ อกเล็กแล้วกัน shoulder ขอแคบๆ ไหล่แคบๆ arm thickness ความหนาของแขน แคบๆเลย แล้วก็อะไร waist นี่ ไม่ค่อยจะมีเอวก็ ลดมันไป bust size ตูด ตูด แน่นๆไหมแน่นๆก็เพิ่ม แต่ว่าเอาพอดีพอดีแล้วกัน ขอปรับขาหน่อย leg thickness leg width นี่ อ่ะ ปรับให้ดูแบบ เด็กสุด อันนี้ขายาวขาสั้น ก็ขาสั้นๆแหละดีละ แล้วก็ปรับ thickness ของ leg ลงมาหน่อย ความยาวของแขนก็ลงตาม head size โอเค shoulder height ประมาณนี้ไหม ถ้าอย่างนั้นต้องปรับ bust size ลงหน่อยแล้วกัน ไม่งั้นมันจะ ไม่ balance โอเค เอาไปเป็นชุด อุ้ย โอเลยเมื่อกี้ อุ้ย ยังกับคุมท้องนะ ชุดนี้ ตายแล้ว ท่อนบนเราเป็นอะไรเดีย เราเป็นชุดนี้ไหมชุดกันหนาว ใส่กระโปรงเปรี้ยวๆ นี่กางเกงขาสั้น สั้นจนมองไม่เห็น สั้นเสมอจอ อันนี้กระโปรง กลางๆ นี่ดีกว่า เปรี้ยวดี ใส่กระโปรงยีน แล้วก็ โอ้ย ทำไมเสื้อผ้ามันดูเป็นชุดคลุมท้องงี้ นี่เปรี้ยวเกินไปไม่เอา เปรี้ยวเกินไปนี่เอาอย่างเงี้ยกัน ชุด เสื้อแบบเปรี้ยวๆนิดนึง ขอเปลี่ยนสีเสื้อได้ไหมทิ้น นี่เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นเสื้อม่วง ขอเป็นม่วงโทนแบบ โทนน้ำเงินนิดนึงแล้วกัน โทนนี้ ก็เปลี่ยนสีกระโปรง กระโปรงขอเป็นยีนสี ดำได้ไหม ปรับตรงไหนนี่ป่ะ แต่ไม่ต้องดำสุด เอาเป็นแบบเหมือนยีน แต่ว่าเป็นยีนที่ มีความดำนิดนึง ดูเปรี้ยวขึ้นเยอะเลย เอ้า ลืมเซฟ เอาใหม่ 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 นี่ ดำอมเขียวเหรอ ไม่สวย ดำอมน้ำเงินนี่กว่า นี่ ต่อไปเป็นรองเท้า รองเท้ามีอะไรสวยๆบ้างไหม เท้าผ้าใบ เท้านี่ เท้าเนี่ยสวยสุดละ เราจะมาเปลี่ยนสีกัน มันเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ เราจะทิ้นมัน เพราะมันไม่ใช่เปลี่ยนที่ texture ไง มันเปลี่ยนที่ ตัว tint สี มันก็เลยแบบยิ่งเป็นสีเหลืองยิ่งแบบแก้ยาก ปรับเป็นสีเขียวแล้วกัน ดูเฟี้ยวฟ้าวหน่อย กรบ ถุงมือไหม นี่ใส่ถุงมือได้ดีกว่า เปรี้ยวสุดยอด เปรี้ยวสุดยอด โอเค socks stocking นี่ โอ้ถุงเท้ามีให้เลือกน้อยเนาะ ใส่เป็น legging ดีกว่า legging จะได้ดูไม่โป๊หน่อย legging แบบนี้ แล้วก็ โอเค hairstyle ผมอยากเปลี่ยนสีผมอะ ขอเปลี่ยน นี่เราสามารถ export texture ไปแก้ได้ด้วยนะ ใครอยากเปลี่ยนสีผมแบบประหลาดๆก็ จัดดูนะ นี่ แต่มันถ้าอย่างเงี้ยมันจะได้แค่แบบ tint สี ถ้า tint สีก็คือมันจะแก้สีได้น้อยนะครับ มันก็คือเอาสีดำแบบเนี้ยมาย้อมสี อันนี้ก็จะปรับเป็นผมม่วงนิดนึง ประมาณนี้ น่าจะมีใส่แว่นด้วยนะ อ๋อ มี accessory นี่เป็น body เนาะ เราทำไปแล้ว มี paint ด้วย process ไปแล้ว ต่อไปเป็น accessory อ้าว มีแค่นี้เองเหรอ หูฟัง เดี๋ยวนะ หูฟังเรา เลื่อนยังไงเนี่ย มันไป เหมือนมันไปติดกับกระดูกไอ้นี่ป่ะ กระดูก หน้าอก remove ก่อน เอาใหม่ ปึ๊บ ใช้เครื่องมือ move อ๋อ ต้อง move เองด้วย โอ้โห move เองด้วยครับ รู้สึก viewport มันไม่ค่อยถนัดเลย เอาประมาณนี้ไหม แล้วเดี๋ยวหมุนเอา rotate เอ้า พอกด rotate แล้วมันกลับมาที่เดิม ยังไงครับเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้เป็นเครื่องมือ reset reset local มี local กับ world local ก็คือ ตามสิ่งของ world ก็คือตาม world แกน world นะ แล้วก็มี reset pivot มี shift ก็คือ center pivot แล้วก็ attach to surface น่าจะหมายถึงว่า นี่แน่เลย ไปวางที่ตัว object ที่เป็น Surface ประมาณนี้น่าจะได้ น่าจะสวยอยู่ แต่มันไม่มีอย่างอื่นแล้วว่ามีแค่นี้เองเหรอจริงดิ อันนี้คืออะไรอ่ะ Decal อ่ะ ไม่ใช่ decal เดี๋ยวมันเป็นเหมือนผลึก อะไรสักอย่างก็จะเอาไว้ตรงข้างขานี่แล้วกัน โป๊ะขึ้นมาอย่างนี้ นี่เสร็จเรียบร้อย Decal อ๋อ decal นี่คือแบบเอามาติด คือมัน snap ลงไปใน texture mesh เลยเนี่ย texture mesh ก็คือกับ UV อ่ะ UV ก็คือตัวที่เขาเรียกว่า ตัว 3D model มันจะมีคำว่า UV นะคำว่า UV เนี่ยมันก็คือตัวเนี้ย เนี่ยไอแบบเนี้ยรูปภาพแบบเนี้ยนะครับ ก็คือไป snap ลงเลย projection ลงมานะ อันนี้ไม่ชอบรูปหมานี่ไม่เอา ลบได้ไหม รูปแมว รูปแมวทำไมเบิ้ลมาสองตัวล่ะ ตัวเดียว อ่ะโอเคประมาณนี้ Face Tracking อันนี้ผมไม่ได้ใช้ กล้องเว็บแคมนะ มันก็เลย tracking ไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอก ก็รู้สึก character ก็เป็นสไตล์ของเขานะ มันก็ไม่ได้แบบสวยจ๋าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คนละสไตล์กับ VRoid ผมไม่ไปจัดแล้วกันว่าสวยไม่สวย Eyebrow ก็ไม่มี eyebrow ก็คือคิ้วอะ ไม่มีให้ปรับ ไม่เจอ ตัว body ถ้าเสร็จแล้วทำอะไรได้อะตัวเนี้ย เสร็จแล้วก็ Launch Meta Scheme นะ ทำอะไรได้ครับเนี่ย ติดสกรีนได้ แต่ว่าติดลายน้ำ เอาไป casting ได้ ก็คือเอาไป cast แหละ ถ้ามีกล้องเว็บแคมนะ มีกล้องเว็บแคม เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆละ ผมเอากล้องเว็บแคมมาติดให้ดูเลยดีกว่า สักแป๊บหนึ่งขอเวลา 5 นาที อยู่ตรงไหนนะ อ่ะ อันนี้เหมือนกับว่าเราสามารถจะใช้ iPhone ในการ ไอ้นี่ได้เลยครับกำหนดเงื่อนไขคือ iPhone 16 ขึ้นไป iPad 16 ขึ้นไปนะครับ ใช้ Live Link Face นะ ตัวนี้ ของ iPhone ก็จะเสถียรหน่อยจะนิ่งหน่อย ถ้า Launch Meta Screen นะ Face ได้ไหม กล้องผมทำงานหรือยังเอ่ย หรือว่าผมต้อง reset โปรแกรม มันถึงจะมองเห็นกล้องผม ใช่ไหม เหมือนจะไม่ได้ป่ะ นี่แค่ camera reset ปรับแสงเฉยๆเหรอตรงนี้ ถ้าผมปิดโปรแกรมไปเนี่ย มันจะหายไหมเพื่อนคิดว่าไง เพื่อนคิดว่า Meta SOULMATE ตัวเนี้ยมันจะหายไปไหมครับ ขอลองออกเข้าใหม่ก่อน SOULMATE SOULMATE จริงหรือเปล่า ไม่เห็นกล้องทำงานเลย ตัวนี้มีการ save โมเดลอยู่ รู้สึกว่าจะมี base อย่างมากก็แค่ 4-5 ตัว ใช่ไหม โอเค มันไม่สามารถใช้ Face Tracking ของ กล้องเว็บแคมได้นะ อันนี้ไม่ใช่กล้องเว็บแคมไก่กานะ Logitech นะบอกเลย ของดีนะ ไม่สามารถจะ detect ได้นะครับ น่าเศร้า น่าเศร้า ก็ถ้าอยากจะ detect ก็ต้อง connect META SOULMATE ผ่าน Face Link นะครับ ซึ่งเป็นของ iOS เท่านั้น แย่จังเลย ผมไม่ใช้ด้วยที่ iOS อะ ไม่ค่อยชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple เท่าไหร่ โอเค ถ้างั้นก็รีวิวเท่านี้แล้วกัน สำหรับคนที่มี iPhone อยากจะลองเล่นดูก็เล่นได้นะ แต่สำหรับผมผมว่ามันยังไม่ค่อยจะ โดนใจผมเท่าไหร่ META SOULMATE ก็ยังไงก็ลองเล่นดูนะครับ ก็ วันนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะกับ META SOULMATE แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ